ขวาที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็แม่ เสียบอลให้กับทางครับครับ เอาเลยครับไปเลยครับยาย่าตูเร่ขึ้นมายี่สิบเจ็ดนะแล้วก็ปาดมายิงเรียบร้อย
อ่าสวัสดีครับวันนี้ เรามาพบรายการพิเศษอีกรายการหนึ่งครับว่า วันนี้ผมไป เอ่อ ดูเกมที่ลีกแซงองดินมานะครับแล้วก็ไปเจอนักเตะคนหนึ่งนี้แบบว่า ถูกใจเลยครับเลยอยากรู้จักกับเขา ก็เลยขอเข้ามาสัมภาษณ์ดูครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพาดิลันเจมามะครับ
พาดีรันเจมามะใช่ไหมครับ
ครับผม
ชื่อมีชื่อสั้นๆไหมครับ
ชื่อรันครับ
ชื่อรันนะบางรันนะ
ครับผม
บางรันนี่มาเตะวันแรกแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มดุเลย เข้าตามเลยคนภาคนี่เรียกว่ายาย่าตูเล่
<laughs> ใช่ครับ
เล่นคล้ายเล่นคล้ายตูเล่เลย ยาย่าตูเล่ที่เคยอยู่แมนซีอยู่บาร์ซ่านะสไตล์เดียวนี้เลย
ใช่ใช่ครับ อ่า
เอออยากรู้จักบางเป็นใครมาจากไหนครับ
ผม เป็นคนปัตตานีครับ อ่า เหมือนว่าชื่อพาดิลันเจมามะ
ครับ
อ่าบ้านอยู่ปัตตานี
อันนี้แล้วอันนี้ทำไงถึงมาอยู่กรุงเทพครับ
อ่าพอดีตอนแรก มันญาติหางานให้ทำแล้วก็ผมก็เลยขึ้นรีบขึ้นมาอะไรเงี้ยหาประสบการณ์อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อยากอยากลองมาทำงานเล่นๆ
ใช่ครับอ่า
อืมแล้วทำไมเอ่อถึงมาเตะกับทีมเมอร์รี่คิงได้ครับ
มัน รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งก็เลยแกเลยชวนผมเข้าไปเล่นทีมให้ทีมเขาสักคืนหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ๋อเพื่อนชวนมาเตะ
อ่าใช่ครับ
เห็นเราว่างๆอยู่ก็ชวนมาเตะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเล่นดีขนาดนี้เคยเอ่อเป็นอดีตนักเตะจากสโมสรไหนครับหรือว่า
ไม่เคย
เรียนจากที่ไหนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าเล่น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 ดีมากๆเลย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเล่นลีกไม่เคยเป็นนักศึกษาของโรงเรียนอะไรเลย
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
นะ แต่ว่าคือแล้วก็ประสบการณ์การการเตะบอลเดินสายหรือว่าเตะบอลนี่มีไหม
ก็มีครับมีเดินสายนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ตลอดแบบ
อ่า เดินเดินสายที่ไหนครับ
สามจังหวัดภาคใต้นี่แหละ
เดินในปัตตานีอย่างเดียวหรือว่าทางวันเลย
ใช่ครับปัตตานียะสามจังหวัดเลยครับ
แล้วเป็นไงครับฟุตบอลเจ็ดคนที่สามจังหวัดกับ ในกรุงเทพครับ ต่างกันไหมฮะ
มันต่างกันมากจะบอกว่า ในสามจังหวัดปัตตานีอะมันไม่ค่อยมีบอลลีกอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อไม่มีบอลลีก
ส่วนมากจะอ่ามันจะเป็นบอลจัดรายการอ่าใช่ครับ
จะเป็นบอลน็อกเอาท์ บอลน็อกเอาท์มากกว่า
ใช่ครับ
บอลน็อกเอาท์แล้วที่นู่นเป็นไงครับทีมทีมนู่นนี่เตะกันหนักดุเดือด หรือว่าเล่นกันสไตล์ไหนครับที่ที่สามจังหวัด
ดุเดือดมากครับแบบ
ครับ
คนต่อคนเข้าเข้าถึงบอลถึงคนเลยอ่ะ
เข้า เข้าถึงเข้าหนักเลย
อ่าใช่ครับ
แล้วทีมเอ่อแล้วการจัดแข่งขันที่มันเป็นแบบน็อกเอาท์แล้วเงินรางวัลนี่สูงไหมครับ
ก็ ปกติก็อยู่ประมาณหลักหมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยห้าหมื่นอ่า
ก็มีมีตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น
สอง สองหมื่นขึ้นไป
อ่าสองหมื่นขึ้นไปก็มี
สองอ่า
แล้วก็จัดทีหนึ่งทีมเยอะไหมครับ
ใช่ ถ้าจัดแต่ละรายการก็ส่วนมากเขาจะรับเป็นทีมเหมือนกับว่าสามสิบกว่าทีมสี่สิบกว่าทีมเข้าเล่นอ่า
ก็สามสิบถึงสี่สิบทีม
ครับ
แล้วเราเคยได้แชมป์อะไรไหมครับ
ก็เคยครับ เดอะได้ก็ ส่วนมากในปัตตานีอะไรเงี้ยยะลาก็เคย
เคยได้แชมป์เงินเงินรางวัลสูงสุดที่เราเคยได้เท่าไหร่ครับ ที่ที่ทีมเราได้แชมป์
ก็ ก็หลักสามหมื่นสามหมื่นกว่าสามหมื่นห้าอะไรเงี้ยอ่า
สามสามหมื่นกว่าสามหมื่นห้าแล้วทีมที่เราเล่นที่นู่นคือเป็นทีมธรรมดาหรือว่าทีมหัวแถวเหมือนกันที่ที่สามจังหวัด
อ่า จะบอกว่าหัวแถวก็ไม่ใช่นะแบบ บ้านบ้านแบบเนี้ยแหละเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้เลือกทีมที่จะเอาไปเล่นให้ทีมแข่งแข่งแบบ
ว่าใครชวนเราก็เล่นใครใครชวนไปที่ไหนชวนไปเล่นที่ไหนก็ไปแล้วก็เล่นหมด
วัววัวอะไรเงี้ยอ่า ใช่ครับอ่า ใช่ครับ
อืม อันนี้แล้วแล้วตอนนี้อยู่อยู่กรุงเทพเนี่ยขึ้นมาทำงานอะไรอยู่ครับ
ทำงานรปภครับ
รปภใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือยังทำอยู่ไหมฮะหรือว่าออกแล้ว
เพิ่งออกครับ
เพิ่งออกใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วมีแผนจะไปหางานอะไรทำครับ
น่าจะขับ โบ๊ทขับมอไซค์วินนั้นเหมือนกับคล้ายๆวินนั่นแหละแบบว่าอ่า
ก็คือขับพวกไลน์แมนขับ Grab ขับ Bolt
ใช่ครับอ่า ครับผม
ก็ถ้าถ้าก็นี้ก็ดีนะเพราะคน นักเตะ ทุกวันนี้ที่เป็นนักเตะเดินสายส่วนใหญ่ทำงานนี่แหละ
ใช่ครับ
วิ่ง ไลน์แมนพอตกเย็นมาก็ไปเตะบอลเดินสายก็มีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งก็อยู่อยู่ได้เลย
อ่า ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
อยู่ได้เลยก็ลองลองถ้ายังอยู่กรุงเทพอยู่ลองหาทีมลองหาทีมเล่นหรือออก ออกเตะออกอะไรดูครับว่าจะได้มีทีมได้มีรายแล้วเราก็ได้มีรายได้ด้วยเพราะว่าว่าผมเห็นฝีเท้าแล้วเนี่ยผมว่าเดินสายได้
เออขอบคุณมาก
เดินเดินสายได้ไม่ไม่คือไปเล่นก็ไม่น่าเกลียดเลยฝีมือโอเคเลยครับ
ครับผม
แล้วเป็นไงว่าที่เตะไปแมตช์ที่แล้วเนี่ย ความรู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้ที่ได้เล่นกับทีมเพื่อนเนี่ย
ก็ สนุกนะครับพี่แต่ว่า มัน เหมือนกับ จะตั้งความหวังให้ผมคนเดียวมันก็คงไม่ใช่ ใช่ไหม
อ๋อคือเขาได้บอลเขาจะส่งให้เราเดียวเลยใช่ไหม
อ่าคืออ่า อ่าเหมือนกับให้ให้ผมแบกคนเดียวมันคงไม่ไหว
อืมแต่แต่ก็แบกได้อยู่นะเพราะว่าวันนั้นแต่แบกแบกอยู่นะ
ก็ ก็พออยู่ที่ไหน
ผมแบกอยู่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วโอ้โหโดนเพื่อนไปเพื่อนได้บอลที่จะส่งให้เรา
<laughs> อ่า
แล้วเราก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ของสนามด้วย
ใช่ครับ
ได้ เอ็ม วี พี ของสนาม แล้วในตอนเอาไปโพสต์ผมเห็นคนคนมาคอมเมนต์เยอะเนี่ยว่า อันนี้ของจริง
เออ
สุดยอดอะไรเงี้ยก็คือก็เพื่อนๆให้การยอมรับกับเราว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เตะฟุตบอลค่อนข้างค่อนข้างใช้ได้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
อืมแต่ว่าไม่ไม่เคยไม่เคยเป็นตัวลีกไม่เคยเป็นตัวนักเรียนแต่ว่าเคยเคยฝึกซ้อมไหมครับ
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยฝึกซ้อมเลย
ไม่เคยฝึกซ้อมเลย
แล้วที่บอกว่านี้ก็มีคนมาสอนที่หมู่บ้านนี่ยังไง
มันตอนอายุสิบสองแบบในหมู่บ้านเขาส่งไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรเงี้ยอ่าก็เคยเล่นให้กับ
อืม
คนในหมู่ในหมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่ามันมีคนหนึ่งคนแก่ เขา
อ๋อก็คนในหมู่
สอนสอนทุกอย่างแบบสอนทักษะอะไรเงี้ย ผมก็ได้จากเขามาตั้งแต่แรก
ก็คือคือคนมีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั่นแหละเห็นว่ามีเด็กมีเด็กมีเด็กของเราที่
ตั้งแต่เล่นบอลเป็น ใช่ครับ อ่า
เออเด็กเด็กที่อยากเล่นบอลเยอะเขาก็เลยมาสอนให้แล้วเขาเป็นแล้วเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเป็นคนธรรมดาปกตินะครับอ่า
คนธรรมดาเลยเขาทำอาชีพอะไรครับ
เขา ช่วงนี้ก็ทำขับแท็กซี่อยู่
อ๋อมันคนไหนที่
อ่า
ที่มาสอนบอลให้เด็ก
ใช่ครับ
แล้วไอ้ไอเด็กพวกนั้นเนี่ยยังเตะบอลกันอยู่บ้างไหมหรือว่ายังเตะกันอยู่หมดแหละ
เตะเองกันอยู่ทุกคนเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ในหมู่บ้านผมไม่มีสนามบอลไง
มันไม่มีสนามบอล
นักฟุตบอลมันเยอะแต่ว่า สนามบอลอะมันไม่มีเลย
ถ้าไม่สนามบอลไม่มีเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดที่มันน่าจะเยอะนะสนามบอลก็ถ้าทำก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ
แต่จะบอกว่าในหมู่บ้านมัน ทุกหมู่บ้านมันอาจจะมีแต่หมู่บ้านผมมันไม่มีไงเพราะว่า ช่วงนี้ก็เล่นตามทางถนนคอนกรีตถนนรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ก็คือมี
อ่าหาทางเองอ่า
ก็เล่นเนี่ยหาหาเล่นข้างถนน
ใช่ครับอ่า
โอ้แล้วก็ แล้วเพื่อนเราที่ปัตตานีส่วนใหญ่ฝีเท้าดีไหมครับ
ฝีเท้าดีนะครับ
อืม
ขอให้เขาได้รับโอกาสเหมือนที่ผมเป็นอยู่อ่า ก็ดีเหมือนกันแบบอยากเปิดโอกาสให้เขาอะไรได้มาเล่นมาอะไร
ผมว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่า คนคนปัตตานีหรือคนต่างจังหวัดควรที่จะต้อง ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ว่าเออเราเรามีฝีมือนะเรามีนี่เราอาจจะขึ้นมาเพราะว่าในโซนกรุงเทพหรือยิ่งว่าโซนภาคอื่นเนี่ยเขาจะจัดฟุตบอลกันเป็นชิงเงินล้านมีล่าสุดก็อ่าก็มีการชิงเงินล้านที่แถวเชียงใหม่
อ่า ใช่ครับอ่า
เดี๋ยวก็จะมีจัดอีก ชิงเงินล้าน ถ้าเรามีฝีมือเงี้ยเพราะผมเนี่ยเออมันน่าจะไปได้ลองลองหาวิธีทางดูว่าทำไงให้เขารู้ว่าเฮ้ยเป็นเราเราเป็นนักเตะที่ที่เล่นได้นะร่างกายแข็งแรง มีทักษะที่ดีเนี่ยถ้าถ้าคนได้รู้มันได้เป็นอาชีพได้แต่นี่แสดงว่าการสื่อสารหรือการเข้าถึงอย่างเงี้ยมันยังไม่มาถึงยังไม่ถึงคนก็ยังไม่รู้ถ้าสมมติว่าเราเตะบอลได้แล้วมันได้เงินเนี่ยเราขึ้นมากรุงเทพเนี่ยอาจจะทำงานแล้วก็เตะเดินสายไปด้วยมันก็ยังมีรายได้ที่ที่จะมารองรับอย่างผมแนะนำนะว่าจะไปทำอาชีพอะไรก็ได้ตอนเช้าเนี่ยแล้วตอนกลางวันหรือหาอาชีพที่อยู่เสาร์อาทิตย์ได้เลยได้ลองมาลองมาเตะฟุตบอลดูวันนี้ทีมเดินสายหลายๆทีมที่เป็นทีมใหญ่เนี่ยเขาก็มีการเป็นระบบที่ให้เงินเดือนนักเตะเลย
อ่า
ถ้าเราเข้าไปอยู่ในระบบนั้นได้เราก็ใช้อาชีพได้เหมือนถ้าเรารักในการเล่นฟุตบอลเราก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีได้ทั้งทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้ทั้งทั้งเงินมาเลี้ยงชีพไป
ใช่ ใช่
จะได้ไม่ต้องแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นตัวเบิกทางให้กับน้องๆน้องๆรุ่นหลังเนี่ยได้ขึ้นมา
ใช่
ได้ขึ้นมาหรือว่าไอ้นี่ ต้องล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 องดูครับว่ามันยังมีช่องทางอยู่ อย่างเนี้ยผมว่าจะลองลองลองไปเปิดทางดูถ้าถ้าบางรันไปหาทีมเล่นได้ แล้วมั่นใจในฝีมือจนมีการมีการจ้างหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมว่าคนต่างปัตตานีที่ลำบากไม่มีงานทำไม่มีอาชีพก็จะเอา ยึดการเตะฟุตบอลเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงเลี้ยงชีพได้เพราะตอนนี้บอกเลยว่า
อ่า
ฟุตบอลเดินสายของประเทศไทยเนี่ย รายได้ก็ ไม่ไม่แพ้โตลีกเลยครับ
อ่า ใช่
ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล ฟุตซอลเดินสายนี่จัดบ่อยไม่ว่าเป็นการผ้าประแดง อาร์ ที บี เนี่ย คือเขาทำมันจริงจังมากถ้าเรามีนักเตะที่เล่นได้ลองหาโอกาสลองหาช่องทางกันขึ้นขึ้นมากอบโกยตรงนี้ดูครับเราได้ทำสิ่งที่เรารักด้วย
ใช่
เพราะนักฟุตบอลที่ไม่ได้มาจากสโมสรหรือเด็กฝึกอะคาเดมี่ต่างๆเนี่ยก็มี ที่มีเก่งที่มีพรสวรรค์อะไรก็ตามเนี่ยแต่นี้ก็ต้องลองหาโอกาสดูผมอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งก็ได้นะที่ว่าเอ่อใครที่มีฝีมือลองลองมาดูผมก็มีทีมฟุตบอลอยู่แต่เราก็เพิ่งเริ่มทำยังส่งลีกเล็กๆเงินหมื่นอะไรเงี้ยตัวผู้เล่นก็ยังไม่ได้ไม่ได้นี่แต่ว่าถ้ามีตัวผู้เล่นที่เก่งมากพอเราอาจจะกล้าที่จะไปส่งไปส่งที่เป็นรายการใหญ่ๆตัวผู้เล่นที่เขาอาจจะไม่รู้จักกันบางทีตัวผู้เล่นทุกคนเนี่ยมีมีทั้งอดีตทีมชาติอดีตลีกก็มาเดินสายกันกันเยอะ เราก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าเราเราเล่นกันได้ลองลองลองมานี่ดูเดี๋ยวถ้าว่างหรือมีเวลาก็ลองมาเล่นลองมาเล่นเดี๋ยวลงมาที่ไม่เล่นมาเล่นที่ผมก่อนก็ได้ลองลองดูอาจจะเป็นบอลการกุศลอะไรเงี้ยลองมาเตะดูว่าเฮ้ยฝีเท้าเราเป็นยังไงกับคนโซนนี้
ได้ครับ
โซนแถวสมุทรปราการเป็นยังไงกรุงเทพภาคตะวันออกเป็นยังไงลองดูทั้งฟุตซอลทั้งเจ็ดคนถ้ามันไปได้ผมว่า ควบคู่ไปกับอาชีพหลักได้ผมผมผมแนะนำนะว่าและอย่างหนึ่งถ้าเราทำตรงเนี้ยสมมติเราเล่นเก่งและใช้โซเชียลเป็นประโยชน์ เราลงโซเชียลลงอะไรให้มันเนี่ยเราอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ได้หรือว่าทำมาค้าขายอยู่ในอยู่ใน Facebook เราคราวนี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำงานประจำที่มันได้กินเวลาเราไปวันละสิบกว่าชั่วโมง
อ่า
อ่าเราจะได้มีไปเตะบอลสองสามชั่วโมงอ่าเราได้เงินแล้วแล้วก็มีทำมาค้าขายเป็นอาชีพอาชีพส่วนตัวผมว่า มันจะลืมตาอ้าปากได้ เราก็จะมีฐานกำลังแล้วอาจจะมาเปิดเปิดหัวไว้ข้างหน้าเราจะได้ไปฝึกเด็กๆหรืออะไรเลือกขึ้นมามาเล่นมาเล่นอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เยอะแม้คนบ้านแถวบ้านผมก็ก็เยอะอยู่ครับที่ว่าเรามาเขาเรียกว่าอะไรเดินสายแล้วก็เอาตรงเนี้ยมาเลี้ยงชีพ
อ่า
หรือบางงานเนี่ยน้องอยู่คนหนึ่งไปทำงานรถเมล์ผลสุดท้ายเตะบอลเก่ง ก็ไปเล่นทีมลีกลีกพวกรัฐวิสาหกิจอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ไม่ต้องขับแล้ว ก็ได้เตะบอลแล้วก็ได้ตังค์ด้วยได้เงินเดือนด้วยอ่ามันมันมันก็มีทั้งที่เขาอาจจะไปขับรถเมล์นะแต่เขามีฝีเท้าเขาก็จะได้ไปอ่าไปเล่นไปเล่นฟุตซอลของของทีมของทีมรัฐวิสาหกิจ
อ่า อ่า
แล้วเขาได้เงินเดือนนะเขาก็ได้เงินเดือนเขาไอ้นี่เนี่ยเราก็อาจจะมีบางบาง เหมือนยังไงทุกวันนี้มันมีลีกหมดเนี่ยไม่ว่าพวกไรเดอร์
ใช่
เค เอฟ ซี ของเขาเองอะไรก็ก็มีไปลีกอะไรของเขา
เขาใช่
นั่นแหละแต่ว่าถ้าเรามีโดดเด่นขึ้นมาแล้วเอาตรงนี้มาเลี้ยงชีพได้ลองลองลองศึกษาดูครับ แล้วก็อย่างนี้ผมถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุจ่ายยี่สิบสี่ครับ
อายุยี่สิบสี่ผมว่ายังยังพอยังพอมีเวลาที่ที่ได้เหมือนจะสร้างตัวตนในใน เส้นทางนี้นะครับ
ครับผม
อายุยี่สิบสี่ก็ยังไม่มากเพราะเดี๋ยวนี้ คนอายุสามสิบห้าอะไรเงี้ย ยังเล่น รุ่นประชาชนได้ดีหรือตัวอย่างอย่างแบบ เมืองเมืองนอกเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย
อ่า
เขาดูแลร่างกายแล้วก็ยัง ยังเล่นเล่นเล่นลีกลีกสูงสูงได้ยังได้เงินเงินที่มากอยู่
ครับ
วันนี้เราอายุขนาดเนี้ยผมว่ายังยังพอไปได้ เดี๋ยวผมจะเป็นช่องทางหนึ่งลองลองช่วยหาทีมแต่ว่าก็ต้องลองออกมาเตะให้เขาได้เห็นฝีเท้ากัน
ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยเราเราไปได้ไหมถ้าไปได้แบบบอลบอลเงินหมื่นสามหมื่นสองหมื่นเนี่ยจัดโหจัดบ่อยมากแทบมีให้เห็นตลอด แล้วอย่าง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 เนี้ยเรา เราเราคิดว่าเราเราจะพอทำได้ไหมถ้าเราได้มีโอกาสได้เดินสาย
มี ได้ครับ ได้ทำได้
ลอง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 ดูแล้วแล้วอย่างไง
ใช่ครับ
ผมถามนู่นตอนนี้เราเรา อย่างเนี้ยเราเชียร์บอลเราเชียร์บอลเนี่ยเราเชียร์ทีมอะไรครับในพวกพรีเมียร์ลีกหรือหรือว่าลีกยุโรป
พรีเมียร์ลีกครับ แมนยูครับ
อ๋อพีเอ็มแมนยูใช่ไหมครับ
ครับผม
เชียร์ตั้งแต่ยุคไหนครับ
ตั้งแต่เก้าขวบครับ เพราะว่าในหมู่
ช่วงนั้น ช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นนี่เป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่า
แล้วอันนั้นใครเป็นกองหน้าประมาณยุคในเบสนี่ทันไหมยังทันอยู่ใช่ไหม ในเบสลูนี่คริสเตียโน่เนี่ย
อ่ารุ่นนี้ทันโรนัลโดทันครับ
อ่าทันอย่างก็คือยัง
ช่วงช่วงนั้น
ก็ยังมาทันยุคที่เขาเก่งอยู่แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับยุคนี้
ใช่ครับ <laughs> อย่าเลย มันผมไม่แบบว่า ผมอะเชียร์ทีมแมนยูแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้แบบ ไม่เหมือนกับว่ายังไงอะ
เราก็ไม่ค่อยได้ตาม
ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่อ่ะอ่า
เพราะไม่ตามเพราะว่าเราแพ้บ่อยหรือเปล่าเลยไม่ได้ตามเมื่อก่อนเราจะล้อคนอื่นมาเยอะพอที่เราเราก็บอกไม่ไม่ไม่ดูแล้วบอลทำงานดีกว่า
<laughs> เออ มันบางที
แต่ว่าแต่ว่าความจริงเราจะเชียร์แต่ตอนเขาเก่งไม่ได้นะ
ใช่
แล้วตอนตอนเขาไม่เก่งก็ต้องให้กำลังใจด้วย
เหมือนกับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามดูว่า คนคนเนี้ยจะได้มีโอกาสได้ได้ไปเล่นที่ไหนไหมแต่ว่าในในสายตาของผมนะผมว่า เขามีของต้องดูว่าเขา จะเอาของเขาเนี่ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า แล้ววันนี้มีอะไรจะฝากหรือจะพูดไหมครับ
อ่า พูดไม่ไม่ค่อยได้แล้วอะไร
พูดว่าเก่งนะ
พูดพูดไม่ค่อยเก่งด้วย
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะลองหาทีมให้บางรันลองเล่นดูว่า
แต่ใน ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็ว่างงานอยู่นะว่างงานอยู่ออกจากอาชีพรปภแล้วว่างงานอยู่ถ้าใครอยากให้บางรันไปช่วย
ครับ <laughs>
มีงานอะไรก็เสนอมาแล้วกันเผื่อยังระหว่างทางทำแบบขี่รอทำแบบขี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าระหว่างทางก็ทำแบบขี่ก็ถ้าเขาสนใจอาจจะไปทำงานลองเป็นพังพังๆก่อน แต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้ไงผมว่าอย่าอย่าตัดตัวเลือกที่การเตะฟุตบอลเพราะว่าผมว่าฝีมือที่ผมเห็นผมว่ายังยังยังไปได้อยู่ยังเล่นได้อยู่
อ่า อ่า
ก็วันนี้ก็ เท่านี้นะครับเป็นคลิปพิเศษที่แบบว่าผมยังไม่เคยมีรายการอะไรแบบนี้เลยแต่อาจจะ ถ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปนึกชื่อรายการที่หลัง
ได้ครับ อ่าโอเคได้
ว่าเออถ้าไปเจอนักเตะเก่งเนี่ยผมจะจะไปถามว่า เออเป็นใครมาจากไหนไปทำความรู้จักแล้วว่าเตะมาลีกวันแรกได้ เอ็ม วี พี เลยและเล่นโดดเด่นมาก ยังไงก็เตะไม่เตะวันหลังติดตามเพื่อนมา
ได้ครับ
ดูดูลีกวันจันทร์ถึงทีมถึงทีมเมอรี่คิงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วแหละเพราะว่าน่าจะสี่ทีมเนี่ยยังไม่ยังไม่เคยชนะใคร
อ่า อ่าอ่า
พอแมตช์สุดท้ายก็มีปัญหาเพราะเรานิดหน่อย
ใช่ครับ
ก็ก็นะก็เราก็ดวงดูกันว่า สี่ทีมหัวเนี่ยเรามาดูแล้วเฮ้ยเขาเล่นประมาณเนี้ยมันเราพอจะไปสู้เขาได้ไหมแต่บางทีมเนี่ยอายุสี่สิบนะที่เขาลุ้นแชมป์เนี่ย
อ่า ใช่ครับ
สี่สิบกว่าแต่ว่ายังเล่นกันได้สุดยอดอยู่
บางทีมันต่างกันแค่แรงเราอย่างเดียวครับ
อืมแต่ลองลองลองตามเพื่อนมาดูเพื่อนมาเตะก็ตามเพื่อนมาดูเพื่อเราจะได้รู้จักกับคนในวงกว้างมากขึ้น
ครับผม
เราจะได้ไม่ต้องแคบมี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 โลกอีกใบที่ที่ยังรอ
อ่า
รอคนมีฝีมืออยู่อ่าวันนี้ก็ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วฝากติดตามบังรันด้วยนะครับว่า เขาจะ มาเอาตรงนี้ไหมหรือจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมอ่าวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ